ว่าที่ลูกเขยฉันเป็นเจ้าของร้านทองเลยนะ
นี่ค่ะคุณแม่
เหลืองอลามดีไหมไอ้เซิร์ช
สิ่งจอมปลอมเหล่านั้นมันเป็นแค่เปลือกนอก ความดีต่างหากที่มันเป็นแก่นแท้ ในวันที่เราดับสูญแม้แต่ร่างกายของเราก็ยังเอาไปไม่ได้
ลูกเขยฉันเป็นเจ้าของร้านทอง
น้องดาววีคิดสมาย
บีม บีมเอ้ย เสร็จหรือยังลูก สายทุกวันก็โดนไล่ออกหรอก
เสร็จแล้วค่ะคุณแม่
ทำไมช้าจังเลยลูก
แหมคุณแม่ ก็ใครอยากให้คุณแม่มีลูกสาวสวยล่ะคะ ก็ต้องแต่งนานนิดนึง
จ้าแม่คนสวย แล้วนี่หนูไม่กลัวเขาไล่ออกเหรอ สายทุกวันเลย
คุณแม่ แล้วถ้าหนูบอกว่าเจ้าของร้านทองเขาแอบชอบหนูล่ะคะ คุณแม่จะว่ายังไงบ้างคะ
ฮะ จริงเหรอลูกบีม
ค่ะ
เฮ้ยฉันได้ลูกเขยรวยเหรอเนี่ย
คุณแม่คะ คุณจิรายุเจ้าของร้านทองโทรมาแล้วค่ะ ฮัลโหลค่ะ คุณจิรายุ คิดถึงบีมเหรอคะ แหมใจเย็นสิคะ เดี๋ยวบีมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ แค่นี้นะคะ
บีม แฟนหนูเขาว่ายังไงบ้างลูก
จะว่ายังไงล่ะคะคุณแม่ เขาก็ใจจะขาดเพราะไม่ได้เห็นหน้าหนูนะสิคะ
งั้นเรารีบไปกันดีกว่าลูก
ค่ะคุณแม่ ไปค่ะ
ออมออมเดี๋ยวลูก
อะไรเหรอคะพ่อ
หนูเข้าไปก่อนเลยนะลูก พอดีว่าพ่อจะแวะตลาดซะหน่อย
อ้าว แล้วคุณพ่อไม่ขึ้นไปคุยด้วยกันเหรอคะ
ไม่ดีกว่าลูก เรื่องธุรกิจพ่อไม่ถนัด พ่อไปหาเครื่องให้แม่หนูตำส้มตำดีกว่า
อ๋อ ได้ค่ะพ่อ เจอกันที่ร้านทองนะคะ
ได้ลูก
ร้านทองร้านนี้น่ะเหรอ ที่ลูกเขยแม่เป็นเจ้าของ
ใช่ค่ะคุณแม่ ห้างทองเยาวราช ลิมยิ่งเฮงนี่แหละค่ะ ที่คุณจิรายุเจ้าของร้านทองเขาแอบชอบหนู
เหรออุ้ยบีมถ่ายรูปให้แม่หน่อยสิลูก
ได้ค่ะ ดีค่ะคุณแม่ สวยไหมคะ
สวยลูกหูยลูกเขยฉันเป็นเจ้าของร้านทอง บีม แล้วคุณจีรายุอะไรนั่นน่ะ ว่าที่ลูกเขยแม่เขาอยู่ไหนล่ะลูก แม่อยากเจอ
น่าจะอยู่ข้างบนนะคะคุณแม่ เดี๋ยวก็ลงมา
อ๋อลูก
ลูกค้ามา สวัสดีค่ะ เลือกลายไหนดีคะ ร้านเราสวยทุกลายเลยนะคะ
ไอ้สา
พี่จุ๋มสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี ว่าไง มาซื้อทองเหรอเนี่ย แกมีเงินเหรอตาเสิร์ช
ไม่ได้มาซื้อหรอกครับพี่จุ๋ม
ไม่ได้มาซื้อ คุณแม่คะให้เหรอคะ
อ๋อ ไอ้เสิร์ชรุ่นน้องแม่ พ่อมันเป็นภารโรงบ้านมันนะยากจนยากจน มันไม่มีปัญญาซื้อทองหรอกลูก นี่ไอ้เสิร์ชฉันบอกแล้วตั้งแต่สมัยเรียนว่าให้พ่อแกไปทำอาชีพอื่น แกก็ไม่เชื่อ มันถึงได้ส่งผลกับชีวิตแกในตอนนี้ไง <laughs>
พี่จุ๋มครับผมเปลี่ยนอาชีพพ่อผมไม่ได้หรอกนะครับเพราะขนาดนิสัยแย่ของพี่จุ๋มพี่จุ๋มยังเปลี่ยนไม่ได้เลย ถึงพ่อผมจะเป็นพานโรงแต่ท่านก็สร้างให้ผมได้มีอย่างทุกวันนี้
มีอะไรเหรอลุง อ๋อ มีเครื่องตำส้มตำอุ้ยลุงเขามีเครื่องตำส้มตำค่ะคุณแม่
นี่ไอ้เสิร์ชว่าที่ลูกเขยฉันเป็นเจ้าของร้านทองเลยนะ ส่วนลูกสาวฉันก็ทำงานอยู่ที่นี่ เป็นไง ชีวิตพวกฉันดีกว่าเห็นเห็น
พอมีเข้าหน่อยก็ประกาศให้คนอื่นเขารู้ พอเขารู้ก็กดขี่ดูถูกถากถางเขาในสิ่งที่เขาไม่มี แต่พี่จุ๋มลืมไปหรือเปล่า สิ่งที่คนอื่นเขามีพี่จุ๋มอาจจะไม่มีก็ได้
เหรอ นั้นแกดูนี่ บีมหยิบทองให้แม่ใส่หน่อยสิลูก
คุณแม่ เอามาได้ไงคะคุณแม่
เอามาเถอะนะหรืออยากให้แม่ขายที่หน้ามัน
ค่ะค่ะ
จัดไปเลยนะลูก หลายๆเส้นนะลูก
ค่ะคุณแม่
เป็นยังไงล่ะไอ้เซิร์ชชีวิตที่ดีกว่ามันต้องแบบนี้
นี่ค่ะคุณแม่
เหลืองอลามดีไหมไอ้เซิร์ช <laughs> อย่าอิจฉาฉันนะ
ผมจะอิจฉาทำไมล่ะครับพี่จุ๋มสิ่งจอมปลอมเหล่านั้นมันเป็นแค่เปลือกนอกความดีต่างหากที่มันเป็นแก่นแท้อย่าลืมสิครับในวันที่เราดับสูญแม้แต่ร่างกายของเราก็ยังเอาไปไม่ได้ และนับประสาอะไรกับทองที่พี่จุ๋มใส่ในคอ
ไอ้สัสแกแช่งฉันเหรอ
นี่ลุงกล้าดียังไงมาแช่งแม่หนู
ไม่ได้แช่ง มันเป็นสัจธรรมจริงๆ
ออกไป ถ้าไม่ซื้อก็ออกไปจากร้านเดี๋ยวนี้ ออกไป
ทำไรอ่ะจะทำไรผมจะมาหาลูกสาวผม
ออกไปเลย ออกไปเลยออกไป ออกไป
อย่า
จะทำอะไรอ่ะ
ออกไป
ไป เฮ้ย กล้าทำลูกฉันเหรอ
หยุดนะ
คุณแม่ คุณจิรายุเจ้าของร้าน
คุณพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรลูก
บีมนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ก็ ลุงคนนี้เขาไม่ได้มาซื้อทอง หนูก็เลยไล่ออกจากร้านไปนะคะ
ถูกเขาไม่ได้มาซื้อทองแต่เขามาขายทองให้เรา
มาขายทอง
มาขายทองไม่เห็นมีสักเส้นเลยบีม
นั่นสิคะคุณแม่
นี่คือท่านประเสริฐ เจ้าของเหมืองทองที่เรากำลังเจรจาซื้อขายทองกับเขา
เจ้าของเหมืองทอง
และนี่คือคุณออมสิน ลูกสาวของท่านประเสริฐ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่จุ๋ม เราไม่จำเป็นต้องประกาศให้คนเขารู้หรอกนะว่าเรามีอะไร ขอแค่เรารู้ตัวเราเองก็พอแล้ว
จ้าพ่อเสิร์ช
เอ๊ะ นั่นทองที่ร้านหรือเปล่า
อ๋อใช่จ้ะลูกเขยแม่ยืมมาใส่เฉยๆเท่านั้นแหละ
ใครสั่งให้เอาไปใส่ถอดมาเดี๋ยวนี้ และอีกอย่างผมก็ไม่ได้เป็นอะไรกับบีมอย่ามามั่ว
เอ้าบีมไหนหนูว่าคุณจีรายุเขาชอบหนูไงลูก เมื่อเช้ายังโทรศัพท์คุยกันอยู่เลย
เออ
เอ๊ะ ทำไมป่านนี้ไม่มาอีกเนี่ย ทำงานได้ยังไม่ถึง3 วันเลย
เฮ้ยฉันได้ลูกเขยรวยแล้วเนี่ย
คุณแม่คะ คุณจิรายุเจ้าของร้านทองโทรมาแล้วค่ะ ฮัลโหลค่ะ คุณจิรายุ คิดถึงบีมเหรอคะ
ทะลึ่ง วันนี้ผมมีธุระต้องคุยกับเจ้าของเหมืองด้วยทำไมคุณยังไม่มา
เออ แหมใจเย็นสิคะ เดี๋ยวบีมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ แค่นี้นะคะ
คุณจิรายุ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณน้อง
นี่คุณจิรายุอยู่คนเดียวเหรอคะเนี่ย
อ๋อใช่ครับพอดีพนักงานผมยังไม่มา
ถ้างั้นรอพนักงานคุณจิรายุมาก่อนไหมคะ แล้วเราค่อยขึ้นไปคุยกัน
ไม่ต้องหรอกครับเดี๋ยวผมล็อกประตูไว้ เชิญครับ
ค่ะ
คืนนะคะ จะเอาอะไรไปเลยค่ะบีมแม่กลับบ้านก่อนนะลูก
ค่ะคุณแม่
บีมคุณด้วยตามแม่คุณกลับบ้านไป
ฮะ อะไรนะคะคุณจิรายุ ไล่บีมออกเหรอคะ
หรือจะต้องให้ผมแจ้งตำรวจจับข้อหารักทรัพย์
ไม่ค่ะไม่
บีมแม่ไม่อยากโดนจับอยู่แม่ไปเอากระเป๋าก่อน ไปขอบคุณแม่ ไปลูก
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
จำไว้นะคะ คนเราอย่ายึดติดกับสิ่งของนอกกาย อย่ามัวแต่โอ้อวด อยากให้คนอื่นอิจฉา เพราะความจริงแล้ว
อย่ามาทำงานเอาหน้าแบบนี้นะฉันไม่ชอบ
นี่พวกฉันขอเอางานของเธอไปเสนอท่านประธานหน่อยนะ
อันนั้นมันผลงานของหนูนะคะ พี่ๆเอาไปไม่ได้นะคะ
ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็คิดดีๆแล้วกันนะ
พวกคุณไม่ต้องมาทำหน้าเศร้ากันเลยนะ ทำงานภาษาอะไรไม่ได้เรื่องกันเลยสักคน สั่งงานตั้งแต่เดือนตุลานี่มันก็เดือนกว่าแล้วยังไม่คืบหน้ากันเลย ฉันละเหนื่อยจะตามพวกเธอแล้วนะ
พวกเราก็รีบอยู่นะคะท่านประธาน
ใช่ครับ ถ้าไม่ติดว่าลูกค้าสั่งแก้งาน ป่านนี้โปรเจกต์นี้เสร็จไปนานแล้วครับ
ยังจะมาเถียงข้างๆคูๆอีก เราทำงานก็ต้องดูความพอใจของลูกค้าเป็นหลักสิความผิดมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับลูกค้าหรอก มันขึ้นอยู่กับผลงานของพวกเธอทั้งนั้น
ค่ะท่านประธานรู้แล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
ไปเลยนะรีบไปแก้ไขจัดการงานของพวกคุณให้เสร็จเดี๋ยวฉันจะโทรไปขอโทษลูกค้าเอง
ค่ะ
ครับ
<sighs> คุณปีเตอร์คุณเป็นถึงหัวหน้าแต่ทำงานแบบนี้ฉันปลดคุณออกจากตำแหน่งดีไหมเนี่ย
ท่านประธานครับ นี่หว่า ฉันเบื่อจะตายอยู่แล้ว อันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่เอา ลูกค้ารายนี้จะเรื่องมากกันถึงไหนก็ไม่รู้
ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันแหละปีเตอร์ แล้วดูสิท่านประธานก็มาวีนใส่พวกเราอุ้ยหงุดหงิด
แล้วเราจะเอายังไงต่อดีเนี่ย
พี่คะ ลองเอาผลงานของหนูไปเสนอดูก่อนไหมคะ เผื่อท่านประธานจะชอบ
ผลงานของเด็กฝึกงานอย่างเธอเนี่ยนะ ไม่มีทางถูกใจลูกค้าเขาหรอก
นี่ขนาดผู้ใช้ที่อยู่มานานจนหัวจะงอกอยู่แล้ว ยังไม่เข้าตาลูกค้า จนต้องแก้แล้วแก้อีกอยู่เลย
ขอบใจนะจ๊ะที่หวังดี แต่ทีหลังไม่ต้องนะ มันดูเสลอ
เด็กใหม่นี่มันเซ่อซ่าได้ใจจริงๆเลย
คิดได้ไงก็ไม่รู้
อะไรนะคะ จะขอยกเลิกทั้งหมดเลยเหรอคะ คุณลูกค้าใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะรีบเข้าไปอธิบายรายละเอียดตัวต่อตัวเลยค่ะ ค่ะค่ะคุณลูกค้า อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย มันจะไปไหนของมันน่ะ
ปล่อยมันเถอะไม่ต้องไปสนใจหรอก
ท่านประธานสวัสดีค่ะ
ว่ายังไงมีอะไร
หนู จะเอาผลงานมาเสนอนะคะ
แล้วทำไมไม่ส่งให้คุณปีเตอร์เขาล่ะ เขาเป็นหัวหน้าแผนกเธอนะ
คือ
อย่ามาทำงานเอาหน้าแบบนี้นะ ฉันไม่ชอบ หลบไปสิ ทุกคนตอนนี้ลูกค้ายื่นคำขาดมาแล้วนะ ว่าถ้าเราแก้งานส่งเขาไม่ทัน เราจะต้องเสียค่าปรับให้เขา10 ล้าน
10 ล้าน
10 ล้าน
ใช่ แล้วถ้าบริษัทจะต้องเสียค่าปรับครั้งนี้ เราจะถูกปิดตัวลงทันที เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเร่งทำงานกันด้วยนะ
ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับท่านประธาน
ฉันคาดหวังในตัวคุณมากเลยนะ คุณปีเตอร์ หวังว่างานคุณคงออกมาดีล่ะ
ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ โถ่เว้ย คิดไม่ออกเว้ยคิดไม่ออก สมองตื้อหมดแล้ว
ฉันเองก็เหมือนกันไม่ทงไม่ทำมาแล้ว ปีเตอร์เลิกงานแล้วกลับบ้านกันเถอะ
เออเนอะ ไม่เห็นต้องไปคิดที่ปวดหัวเลย มีทำมันแล้ว
ไปหาของกินแก้เซ็งกันดีกว่า
เออไป
โห ฝีมือดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
จริงด้วย ตรงตามที่ลูกค้าต้องการเลยอะ
นี่ พวกฉันขอเอางานของเธอไปเสนอท่านประธานหน่อยนะ
คะ
ไปกันเถอะวะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
อะไรเล่า แกจะห่วงทำไม
อันนั้นมันผลงานของหนูนะคะ พี่ๆเอาไปไม่ได้นะคะ
ถ้าแกไม่ยอมให้พวกฉัน ฉันก็จะฉีกทิ้งอยู่นี้แหละ
อย่านะคะ อย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้น แกก็ต้องยอมให้ผลงานพวกนี้กับฉัน โอเคไหม
ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็คิดดีๆแล้วกันนะ
ดีมาก ฝีมือดีมาก ตรงตามคอนเซปต์ที่ลูกค้าอยากได้เลย
ขอบคุณมากครับท่านประธาน
ขอบคุณมากค่ะท่านประธาน
เอาล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ในเมื่อพวกเธอทำงานดีขนาดนี้ ฉันมีรางวัลให้ ฉันจะยกตำแหน่งผู้จัดการให้กับคนที่เขียนแบบนี้
จริงนะครับท่านประธาน ขอบคุณมากนะครับ
หืมเธอจะขอบคุณฉันทำไมเหรอ
ก็ท่านประธานจะยกตำแหน่งผู้จัดการให้ผมไม่ใช่เหรอครับ
ฉันบอกว่าฉันจะยกตำแหน่งผู้จัดการให้กับคนเขียนแบบต่างหากล่ะ
เออก็ปีเตอร์ไงคะคนเขียนแบบ หนูก็ช่วยนิดหน่อยเองค่ะ
ใช่ครับ
คนที่จะได้ตำแหน่งผู้จัดการก็คือ เธอไงล่ะ เด็กฝึกงาน
เออ หนูเหรอคะ
อะไรกันครับท่านประธาน เป็นไม่นี่ได้ยังไง
ใช่ค่ะ นี่พวกเรา
คุณจะบอกว่าพวกคุณเป็นคนเขียนแบบอย่างนั้นเหรอ ฉันรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว ฝีมือดีลายเส้นใช้ได้เลยนะเนี่ย วันนั้นฉันไม่น่าทำให้เสียน้ำใจเลย
ท่านประธานรู้ความจริงมาตลอดเลยแหละครับ
ใช่ ฉันจะดูว่าพวกคุณจะโกหกฉันไปถึงไหน
พวกเราไม่ได้ตั้งใจนะคะท่านประธาน
ใช่ครับ คือพวกเราก็แค่ขอยืมมาส่งเฉยๆนะครับ
ค่ะ
นี่หนู หนูจะรับตำแหน่งนี้ใช่ไหม
แต่ หนูเป็นแค่เด็กฝึกงานเองนะคะ
เด็กฝึกงานที่มีความสามารถอย่างหนูนี่แหละที่บริษัทต้องการ เรียนจบแล้วมาทำงานกับฉันนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ส่วนพวกเธอสองคน
คะ
พวกเธอไม่มีประโยชน์อะไรกับบริษัทฉันเลย ฉันไล่พวกเธอออก
ไล่ออก
ไล่ออก อย่าเลยนะครับท่านประธาน
ใช่ค่ะถ้าไล่พวกเราออกเราจะไปทำงานที่ไหนล่ะคะ
ออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว
ท่านประธานคะ อย่าไล่พวกพี่ๆเขาออกเลยค่ะ หนูอยากให้พวกพี่ๆเขามาคอยช่วยงานหนู มาคอยวางแผน คอยประสานงานให้ แบบนี้น่าจะดีกว่านะคะ ได้ไหมคะท่านประธาน
งั้นก็ตามนั้นแล้วกัน
ขอบคุณมากนะครับท่านประธาน
ขอบคุณมากค่ะ
พวกเราไม่ตกงานแล้ว
ถ้าจะขอบคุณก็ไปขอบคุณน้องเขานู่น
เธอ พวกฉันขอโทษนะ
ใช่ คือพวกฉันไม่ได้ตั้งใจน่ะ ยกโทษให้พวกฉันเถอะนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องมันแล้วก็ให้มันแล้วกันไป
ขอบคุณนะ